เมื่อวันที่ แปด มีนาคม รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์เจียนกุล หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบาดการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นิติพัฒน์เจียนกุล เกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบกับประชาชนอย่างหนักขนาดนี้ หลังจากที่มีการ call out ให้กับพวกที่มีอำนาจหันมาสนใจทั้งที่รู้ว่าเขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่า ได้ทบทวนข้อมูลทางวิชาการเพิ่มเติม พบบทความเรื่องของ PM สองจุดห้า ต่อทารกเด็กในครรภ์จนถึงวัยเด็กเล็ก ยิ่งตอกย้ำความเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นและระยะยาว ดีกว่ากอกหูให้ประชาชนดูแลตนเอง จากการติดตามเด็กอนุบาลจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบสาม คน จาก ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมืองในประเทศจีน พบว่าการสัมผัสฝุ่น PM สองจุดห้า ที่สูงตั้งแต่ในครรภ์จนถึงวัยเด็กเล็ก สัมผัสกับการคุณภาพของการนอนในวัยเด็กที่แย่ลง โดยเฉพาะสัมผัสกับฝุ่นที่สูงในช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สาม ปี จะเกิดมากกว่าสัมผัสในช่วงที่ยังไม่ได้คลอดออกมา ความผิดปกติที่เกิดขึ้นทำให้เด็กมีปัญหากับการหายใจผิดปกติระหว่างการนอน และภาวะง่วงนอนมากตอนกลางวัน เด็กที่แรกคลอดไม่แข็งแรงต้องเข้า ไอ ซี ยู จะพบความผิดปกติได้มากขึ้น ที่น่าแปลกใจคือเด็กที่กินนมแม่จนถึง หก เดือน ก็พบว่าความผิดปกติมากขึ้น ในฐานะหมอโรคปอดและหมอโรคจากการนอนหลับสุขภาวะการนอนของเด็กที่ถูกต้องถูกรบกวนโดยเฉพาะการหายใจผิดปกติ ระหว่างการนอนอาจทำให้พัฒนาการทางสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างต่อเนื่อง ตามไปด้วยการจะมีใครรู้ว่าหน้าที่ที่สำคัญของเยาวชนทำเพื่ออนาคตเยาวชนของชาติเราบ้าง ควบคุมฝุ่นปกป้องสมองให้เด็ก
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online